มาฟังนักร้องของเราบ้างน้องปาหนันกับสยามเมืองยิ้มครับ
จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย ไม่เป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริ่ม ทั่วโลกก้าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้มเราควรกระยิมถึงความดีงาม คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามของถิ่นน้ำคุณ มาพึ่งใบบุญเมืองสยามเรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการเรื่องชื่อลือนามสยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไร ให้ไทยร้าวรานคนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณกาลแค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่าน นั่นแน่ ระคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุน สยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ ขอบคุณค่ะ
นี่คือพรสวรรค์นะพรสวรรค์เลยเพราะว่าปาหนันหยุดร้องไปตั้ง7 ปีอ่ะอู้คือพรสวรรค์เลยอ่ะเอื้อนแบบหูแบบเทพอ่ะเอื้อนเทพอ่ะพี่
ทุกอันเลยครับคือขยี้แล้วแบบเสียงนะพอเปิดปากมาแล้วเสียงมันกังวานมาอีกมันสว่างมาอีกอ่ะคือแบบนี้แหละที่แบบโหคือนักร้องจริงๆอ่ะ
หนูยังร้องเพลงอยู่ไหมคะทุกวันนี้
ตอนนี้ก็ร้องโซเชียลค่ะใน Facebook บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฟซบุ๊คแล้วมีเพลงแบบนี้ไหมก็ต้องร้องแนวนี้แหละใช่ไหมแนวโชว์เสียงแนวอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ใช่
จะเข้าไปตามฟังเหรอฮะ
อ่ะเฟซบุ๊คอะไรลูก
ปาหนันค่ะ PANUNS ค่ะ
แอดไปแล้วนะครับผม
ไม่จะไปฟังเพลง
ฟังเพลงใช่ไหมลูก
ฟังเพลงครับอยากฟังเพลงจะได้เรียนรู้เพลงลูกทุ่งแบบนี้
คือต้องบอกว่าครบเครื่องแล้วมันเก๋ามากเลยครับแล้วร้องแบบสบายๆคือฟังแล้วมันสบายแล้วพอมองไปนะครับคือเสียงเนี่ยเวลาที่มันสูงขึ้นไปอ่ะบางทีเราจะมีความรู้สึกว่ามันเหมือนอึดอัดแล้วนักร้องจะเค้นเสียงแต่ปาหนันคือแบบสบายมากในวันนี้เสียงเขาอ่ะเขาเหมาะที่จะเป็นนักร้องจริงๆคือเสียงพอร้องมาปั๊บเรารู้เลยว่าคนนี้คือนักร้องขึ้นเพลงมาปั๊บโอ้คนนี้ใช่ตัวจริง
แล้วต้องร้องลูกทุ่งแท้ด้วยนะ
ใช่ครับ
ลูกทุ่งแท้เนี่ยเพราะมากเลยอ่ะถ้างั้นต้องมาตัดสินแล้วครับมาพี่ออฟ